ปรากฏว่าวันนี้เพื่อจะไขคำตอบเพราะเมื่อกี้เพื่อนเขาเพิ่งพูดความฮอตของน้องพร
อืม ค่ะ
ทำไมผู้ชายหลงกันแบบหัวปักหัวปั๊มจะหาว่าไปแล้วนะ วันนี้เราไปเจอพวกอาจารย์ช่างศักดิ์ไหนเมไล่หน่อยที่ใครนะอาจารย์ช่างศักดิ์อ่ะ
ใช่ค่ะ เราไปสองที่ด้วยกันทั้งที่สมุทรปราการและที่ชลบุรีนะคะ
เออ
เดี๋ยวไปดูสมุทรปราการก่อนก็ได้นะคะ
สมุทรปราการฮะ
เราไปเจอทางอาจารย์สุทธิวิทย์ค่ะ เป็นอาจารย์อยู่สำนักสักยันต์ที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ถามเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องพรเนี่ยเธอจะสักหลายอันด้วยกัน อย่างที่คุณผู้ชมเห็นทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นสักถุงเงินถุงทองที่ท้องแขนขวาเนี่ยนะคะ
อืม
อยากจะรู้ว่าหมายถึงอะไร
ขึ้นเต็มๆเลยครับดูสรรพคุณได้เลยนะฮะอย่างรวดเร็วเลยเดี๋ยวเวลาหมดฮะอ่านี่รอยสักนี้ตีความหมายได้อย่างไรครับเมย์
ค่ะ อ่าทั้งถุงเงินถุงทองเนี่ยบอกว่าเน้นเรื่องโภคทรัพย์ไม่ได้เกี่ยวกับเสน่หานะ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของรอยสักจิ้งจก หรือสองหางหรือจิ้งจกคู่หรือสามหางเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสน่หาส่วนอีกอันนึงเป็นหัวใจพระศรีวลีณชาลีติเนี่ยนะคะที่เธอมีการสักไว้ที่สันมือสองข้างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเมตตาโชคลาภค้าขายเมตตามหานิยมเนี่ยค่ะ
โอ้โห อืม รวยเหรอ อ๋อถ้าเป็นหางจิ้งจกจะทำให้แบบหลงเสน่ห์
เสน่ห์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสักเลยเว้ย
เออ
นี่
เออ
แสงที่บอกสักให้มันตวัดถึงปากซะเลยนี่ฮะอ๋อสักอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่สักอย่างนี้แหละ
นี่ฮะอุ้ยต้องเลื้อยด้วยนะนี่
ใช่ค่ะแต่
ไหนลองฟังเสียงหน่อยนะฮะอาจารย์กำลังชี้แจงว่านี่แหละมหาเสน่ห์
แต่อาจารย์ ใช่
รักหลงแบบโงหัวกันไม่ขึ้นเลยไหนฟังเสียงหน่อยสิ
หัวใจ พระศิวลีก็เรียกว่านัชชาลิติ นัชชาลิติเนี่ยจะเด่นในเรื่องของโชคลาภเมตตา แล้วก็ ส่วนใหญ่ จะใช้ในเรื่องของการค้าขายนี่ก็ได้ เป็นเมตตามหานิยม เป็นโชคเป็นลาภ นาชาลิติ
แล้วส่วนตรงแขน
ส่วนตรงแขนเนี่ยที่เห็นก็เป็นรูปรูปถุงเงินถุงทอง ก็คนสักก็น่าจะเน้นในเรื่องของ พวกโภคทรัพย์
ผู้ชมครับแต่อาจารย์เนี่ยเขาบอกว่ามีข้อห้ามนะถ้าน้องสักไปแล้วข้อห้ามคืออะไรเม
อืม คือมีหลายข้อแต่มีข้อนึงเนี่ยบอกว่าห้ามผิดลูกผิดเมียไม่งั้นเดี๋ยวของจะเข้าตัว
เออ แล้วจะพินาศ
ใช่จะไม่ดีกับกับตัวเองอะค่ะของไม่ดีมันจะมาเข้าตัว
อ้าว นี่ เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ก่อนฮะท่านที่หนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นน้องไปสักแล้วน้องผิดลูกผิดเมียหรือไม่ถ้าผิดลูกผิดเมียของเข้าตัวปรากฏเราไปเจออีกท่านหนึ่งเมวันนี้ที่ไหนนะ
ใช่ ไปที่ชลบุรีค่ะไปที่ตำหนักพ่อแก่ที่ชลบุรีไปเจออาจารย์นิกนะคะอาจารย์นิกยุทธนาอาจารย์นิกเนี่ยก็บอกเราว่าไอ
เขามีภาพสาธิตตอนที่เขาทำของอะไรป่ะ
พอดีเราน่ะไปเจอลูกศิษย์ที่เขาไปสักจิ้งจกสองหางสามหางเนี่ยพอดีเลยเนี่ยนะคะ
เออไปเจอแล้วไง ไหนไหนขอดูลูกศิษย์หน่อยดิเกิดอะไรเมย์แล้วเป็นไง
นี่ คือปรากฏว่าก็มีการสักให้แล้วก็มีการลองของด้วยกันเอามีดทำครัวมาเฉือนเนี่ย
อ๋อนี่ไงจิ้งจกที่น้องน้องพร
ใช่นี่ของขึ้นเลยค่ะของขึ้น
เอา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  นี่ อ้าว
สุปาลมาโทดายักดีวังพุทธเตโต
ไหนทีมงานขึ้นสันมือน้องพรขึ้นมาคู่ขนานหน่อยดิฮะสันมือใช่ป่ะน้องพรสักจิ้งจกตรงสันมือป่ะ
ใช่
เอาเอาภาพหางจิ้งจกน้องพรขึ้นมาหน่อยฮะ ปรากฏว่าเอ๊ะถ้าที่ดูเนี่ยหางจิ้งจกน้องไปสักตรงไหนอะ ไหนอันนี้นี่นี่ คุณผู้ชมฮะอ้าวทำไมน้องไม่เห็นของขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้ยก็อาจจะตอนทำหรือเปล่า
นี่แต่ว่าอันนี้คือถ้าสูตอนไปทำเลยคือของขึ้นแต่ทำไมน้องพรไม่ของขึ้นเออนี่ก็แปลกเหมือนกันนะแต่น้องเนี่ยขึ้นของเพราะว่าน้องต้องยกลังอ่ะทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ อ่าคือส่งของไงเขาเป็นพนักงานส่งของ
อ้าวก็เออ เมเธออย่ามาขำนะก็เช็คพูดไม่ผิดน้องต้องขึ้นของเพราะน้องต้องยกลัง
ไม่ไม่ได้ของ เออ
นี่โอ้ยห้ามเลียนแบบนะ
เขาลองกรีดหน้าเขาบอกว่าไม่ระคายผิวเลย
อันนี้ห้ามเลียนแบบ โอ้มันหนาดิเวลาสักเสร็จใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
สักโอ้โห
เออเนี่ยเขาบอกว่า
สักปุ๊บหนาปั๊บเลยนี่ฮะ
เออ
ฟังเสียงอาจารย์หน่อยฮะ
จิ้งจกนี่จะเป็น ประวัตินี่จะเป็นเทวดาที่เจ้าชู้อยู่บนสวรรค์ แล้วทีนี้ว่า เทวอาองค์ใหญ่ของเทวดาเนี่ยเขาสาปสาปมาเป็นจิ้งจกก็เลยอ่ามาเป็นจิ้งจกเมตตาก็เลยมีใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงมีพุทธคุณแล้วแต่จะใส่อะไรคาบถุงเงินถุงทองคาบธงชัยหรือจะเป็นคาบหัวใจเรื่องความรักก็จะมีแล้วแต่หางหางก็จะมีตั้งแต่หนึ่งหางจนถึงเก้าหาง
อืม
แต่ละหางนั้นก็จะมีฤทธิ์ต่างกันยิ่งหางเยอะฤทธิ์ก็จะเยอะอ่า
อืมเป็นที่ฝ่ามือครับที่มีสองข้างฮะอันนั้นคืออะไรครับ
อ่าอันนั้นก็จะเป็นทางเสริมโชคลาภ การงานการเงินอ่าแล้วก็ ติดขัดอะไรก็จะดีขึ้นอะไรประมาณนี้
อืมที่อยู่ใน
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมกับเด็กๆถ้าดูข่าวอยู่ห้ามเลียนแบบนะอันนี้คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
ถ้าสักปุ๊บเราจะหนาขึ้น
ฟันไม่เข้าอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าจ้ะเข้าเข้าเข้าไม่มีไม่เข้าจ้ะเข้าจั๊วเลยแหละตอนนี้
อ๋อ